เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านอีกครั้งนะครับ โอ้ย พูดจ่อไมค์กันไหมสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ TKM ซี จี Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Ghost Online นะครับ อ้าว นั่ง นั่งปานไม่ได้ แป๊บหนึ่ง ใส่ธนูใส่ปืน ใส่ธนูแล้วกันนะฮะ ฮะ เอ้ย ไม่สวย เอาธนูนี่ เอ่ม นี่ สวย นี่นั่งปาดไปนะฮะ ก็วันนี้อยู่ในเกม เอ่อ Ghost Online นะครับ นี่ Ghost Online ก็เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่แล้วนะ มีอาชีพใหม่มาด้วย โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะสำหรับใครที่เอ่อสนใจอยากจะกลับมาเล่นหรือว่าใครยังไม่เคยเล่นนะก็ลองเล่นดูได้นะครับ Ghost Online เป็นเกมที่สนุกนะครับ เป็นเกมที่แบบว่าเกมเก็บเวลตัวละครเล็กๆน่ารักอย่างนี้เล่นง่ายๆนะฮะ ก็ skill ก็มีตามเลเวลตามคลาสนะฮะ ก็มีคลาสหนึ่งคลาสสองคลาสสามนะฮะ เวลตันก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบละมั้งฮะตอนนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะฮะ แล้วคิดว่าคงจะมีใครตันไปแล้วมั้งโอ้เปลี่ยนไปเลยนะฮะเนี่ย ก็ ranking ผมอ้าวอันดับศูนย์ ไม่มีนะฮะอาทิมันยังไม่มีนะฮะ อันดับหนึ่ง ปาริโพโลอะไร เออช่างมันเถอะนะฮะ ก็เมื่อก่อนมีคนเล่นเยอะนะ ตอนนี้คนหายหมดเลยนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟปิดไปหรือว่าเกมมันเก่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็แต่ก็เป็นเกมที่สนุกนะฮะ แพ้ๆโยกังเลยนะ โยกังก็คนคนก็เล่นเยอะแต่ เพราะว่าผมว่าน่าจะมีคนไปเล่นโยกังเยอะกว่านะฮะ วันนี้ผมจะมาอ่าลงอ่านรกนะครับ ว่าจะมาลงนรกนั่นเองนะฮะ ลงนรกขุมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปซื้อยาก่อน ตอนนี้ยาผมจะหมดตูดแล้วนั่นเนี่ย หลังจากที่ไปบู๊กับอ่าอะไรนะ ไปบู๊กับอ่าบอสงูมานะฮะ ก็แทบจะหมดตูดกันเลยทีเดียวนะฮะ อ้าว ยา ยาที่ตูซื้อมันไปไหนแล้วล่ะ มันมันมีแต่ข้าวแห้งข้าวอะไรเนี่ย ข้าวตัง แล้วหวนต้นใหญ่กับไอโสมพูดคนซื้อที่ไหนแล้วล่ะ อ้าว ชิบหายแล้วไงฮะ กลับชิงอินแป๊บ คือชิงอินเปลี่ยนใหม่ก็งงนะ มันงงเหมือนกัน เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ ไปที่แท็กซี่เมคาเหมือนกัน แล้วก็ไปที่ร้านค้า โอ้โห มันแพงอ่ะ เพิ่มพลังพูด โอ้โห แต่มันแพงมากนะฮะ ซื้อทีนี้หมดตูดเลยนะเนี่ย ไม่มีถูกกว่านี้ แล้วร้านขายยานเก่าไปไหน ยานเก่าต้องไปซื้อที่ไหนอะ ถามใครๆเขาจะรู้ครับเนี่ย มันนางาโตะยุคิเลยนะคนนี้ ชอบชอบไอ้เธอทิศเพิ่มความคล่องแคล่ว แสนหนึ่งเลยเหรอ โอเค ครบพอดีเป๊ะ ถามว่าลูกกระสุนปืนผมไม่ทำอะไรนะ ก็ไว้ยิงนะฮะ เอาไว้เผื่อเล่นปืนเผื่อเบื่อๆนะฮะ โอเค กลับชิงอินแป๊บนึง เพราะตรงนี้ไม่มีแท็กซี่นะฮะ ค่อยไปลงนรกกันที่ชิงอินนะฮะ ตอนนี้ตะเกียงผมมีอยู่ไหมเนี่ย อ่ะ ตะเกียงอยู่นี่นะสองอัน ตะเกียงอันนี้นะฮะ เปลี่ยนชุดแป๊บนึง ชุด ชุดแบบมีรัศมีออร่านิดนึง นี่ชุดนี้ คริสต์มาสก็ต้องใส่ อ่า อันนี้นะ แล้วก็แก้มแดงนะฮะ อ่ะ ไม่ต้องใส่แว่นแล้วกันนะฮะ เออใส่แว่นดีกว่า ได้ข่าวว่าช่วงนี้สาวแว่นมาแรงฮะ แล้วก็ใส่ผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว เอ้ยผ้าพันคอกันหนาว ไป เข้าสู่ประตูยมโลกฮะ ไป เมื่อก่อนยิง skill นี่ไม่มีบอกว่ามันชื่อ skill อะไรนะ แต่นี่มีบอกแล้ว เฮ้ย เอื้อ ลืม buff ว่าไงมึง แปะอ้าวโดนตัวหลัง รู้แล้ว กูรู้แล้ว ไม่ต้องบอกว่าปราบนินจามารก่อนให้หมด กูไม่ได้โง่ ไม่งั้นกูจะยิงนินจามารทำไมล่ะครับพี่น้องครับ อืม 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 มา ผ่านพูดกร่อน อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ย กูรู้แล้วไม่ต้องเตือน ขอเวลาแหละครับ ผมขอเวลา นัว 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 เอา โดนยิงทีนี่แบบว่าจุกเลย อ๋อ ผมรู้แล้วผมลืมอะไร นี่ฮะ ลืมเอาดาบพิชิตมาร นี่ ลืมเอาดาบพิชิตมารออกมาช่วย อุ๊ย อื้อ เอาละปีศาจรันทดเนี่ยแหละ เกลียดที่สุดเลยนะฮะ แม่ดิ มันยังเบื่อนะ น่าเบื่อกว่ารันทดก็มีนะเนี่ย ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอ รันทดมันตัวเล็กอะดูดิ นัว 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 ข้างหลัง ยิงโคตรแรง ถ้ามันตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วแบบยิงยากๆอะ ใจอารมณ์ผมปะล่ะ โอ้ มีตัวยิงตายยากๆเลย อ้าว ยิงไม่โดน ตายยาก เอื้อ เอื้อ อ้าว <laughs> ตายเพราะโดนสะท้อนเนี่ยนะ จะเกิดอะไรข้างหลังกูตั้งนานเนี่ย รำคาญนะเนี่ย เอื้อ อันนี้ก็ถือว่าตีแรงนะ แค่ แค่รันทดยังตีแรงขนาดนี้ มีไม้ก่อน มีไม้ดำกร่อน ยังมีไม้แดงด้วย ไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ หมดแล้วใช่ไหม ดูอะ อืม ยัง ยังยิงไม่โดน ก็ยังถือว่าเปราะอยู่ในระดับหนึ่ง แย่ละ นี่ โอ้โห เป็นพันเลยฮะ ยิงโคตรแรง อืม เก็บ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  อืมจิ๊กซอว์เอา เต็ม เอาไงดีอย่าพึ่ง ไอ้ตายเอือ มันจะทิ้งของ ตายเบย แค่สองตัวมึงเล่นกูเว้ย เล่นกูเหรอ เล่นกูเหรอ มันไม่ยิงไงนี่ไม้แดงครับ เมื่อกี้ไม้ดำอันนี้ไม้แดงอย่าพึ่ง โอ้โหสองพัน อือ อุ้ย มันปล่อยพลังลูกบอลไฟ ไอ้นี่ได้ด้วย ขาไม่ห้าไม่ห้ามองไม่เห็นข้างหน้า โอ้โห สองพันกว่า บ้าเถอะอุ้ย โคตรแรงอะ ทำไมวันนั้นกูยิงแล้วมันรู้สึกอะไรวะ นี่ไง งูสี่ตัวฮะโอ้โหพระเจ้า ต้องตีทีละตัว นี่ร่างแยกนะขนาดแค่ร่างแยกยังตีแรงขนาดนี้ เฮ้ยมานี่ เอาเอาโดนเฉย มานี่ อืม อืมโอ้ย อืมอืมอืมเรียนนี่ครับ เรียนไปชิดครับ ใช้เลือดเยอะกับบอสงูเลยนะฮะ โหตีเอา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 เลยอีสัตว์นี่ อืม อืมเออ ตายอีกแล้ว โอ้ย มาถึงก็เล่นกูเลยมาถึงก็เล่นกูเลย ใจเย็นตายไปสองรอบแล้ว มึงบอสเอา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 มึงตีทีแบบโอ้โหนัวมาก นัว ตีทีต้องเพิ่มเลือดที ไม่งั้นตายฮะ อย่างที่เห็นเอื้อ ไม่ติดเยือกแข็งเลย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยตายสามรอบแล้ว อะไรจะหนาดขนาดนี้ แม่งยิงนัวเอ้ายิงไม่โดนอีกอื้อ อื้อ ถามว่าทำไมตัวผมปอกขนาดนี้แล้วก็โอ๊ยอ๋อยา ยาไอ้นั่นหมดแล้วนี่หว่า ผมว่าทำไมมันเพิ่มน้อย ต้องกดเพิ่มไปหลายทีอะ ยาเพิ่มทีเดียวมันหมดไปแล้ว มันไม่ติดเยือกแข็งหรอวะ สถานะเราเลยอะ เหี้ย ติดดิ โอ้ไม่ติดเลยอะ มึงยังอึดอะไรตั้งหนาเนี่ยโอ้โห เออ ตาย โอ้กดโคตรยิกอะ ยานี่หมดไปแล้วยาเพิ่มทีเดียวเดี๋ยวจะยาเพิ่มกดนัวๆทีนี้ นัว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  นัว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  ยังไม่โดนกูไอ้ควายกูอยู่ข้างล่างเอากูไม่โดนมึง บอกต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาดิ โอ้เอาดิเออตายยังมีอีกตัว ตายเหอะขอของกูก่อน กดยารัวๆ เฮ้ย ยิงแบบนัวๆเลยเมื่อกี้โอ้โห แม่งตายง่ายกว่าล้างแยกอีก จะบ้าเถอะ จะบ้าเถอะตัวเธอก็ จบแค่นี้แหละครับกับการ cast เกม Ghost Online นะฮะก็สำหรับใครที่สนใจจะมาเล่นนะก็มาเล่นได้เพลงจะตื่นเต้นไปหน่อยนะครับเสียงอินนิดนึง ตอนนี้อยู่ในช่วงคริสต์มาสนะฮะก็แต่ก็ผ่านไปแล้ววันคริสต์มาสนานแล้วนะฮะก็ ก็สำหรับใครที่สนใจเล่นนะครับ Ghost Online ก็สมัครกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 อะไรนะ Asiasoft นะฮะ Ghost Online นะฮะก็สามารถเข้ามาสมัครแล้วก็โหลดเล่นได้เพราะว่ามีอาชีพใหม่เข้ามาด้วยนะครับเป็นลัทธิมารนะครับครับก็สำหรับใครที่สนใจนะมาเล่นได้นะถึงคนจะเล่นน้อยก็ถ้าเล่นกันเยอะๆก็เดี๋ยวก็เยอะกันเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ